ตอนเรียนม.4 มันไม่ค่อยคลิกกับเราเท่าไหร่อะค่ะ เรียนแล้วแบบเหนื่อย เราไม่รู้ว่าเราจะเรียนไปทำไม เราน่าจะไปในทางสายวิทย์คณิตไม่ค่อยจะรอดอะค่ะ
หลายคนชอบพูดว่าการสอบ GED อ่ะคือการหนีม.ปลาย
ก็อาจจะจริง กังวลว่าจะสอบไม่ผ่านนะคะ คือยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร อยากจะเข้าคณะอะไร
ทำไมสุดท้ายถึงเลือกมาจบที่ BAS TU
ค่ะ ชื่อหมอนอิงนะคะ อายุ 17 สอบเทียบ GED ค่ะ ตอนนี้ติดคณะ BAS TU ค่ะ
ตอนเลือกมหาลัยอะดูจากปัจจัยอะไรบ้าง
ก่อนหน้านี้คือยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร อยากจะเข้าคณะอะไร แต่พอเราสอบเทียบ GED ก็คือเรามีเวลาว่างหลังจากลาออก ก็เลยได้ค้นหาตัวเอง อิงเลยคิดว่า BAS เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับอิงค่ะ
ทำไมสุดท้ายถึงเลือกมาจบที่ BAS TU
เป็นคนที่ชอบเรื่องแบบว่าพวก art แล้วก็ literature อะค่ะ
ถ้าแบบมีน้องๆที่สนใจเรื่อง Art and Literature มีคำแนะนำอะไรบ้าง
อิงคิดว่าอาจจะต้องอ่านพวกนิยายวรรณกรรมไปบ้างค่ะ เผื่อเขาจะถามตอนสัมภาษณ์ค่ะ
เราเริ่มต้นเตรียมตัวตั้งแต่ตอนไหน
เริ่มเตรียมตัวกับ GED ตั้งแต่ 16 ค่ะ ค่อยๆเก็บทีละวิชาค่ะ ประมาณวิชาละ 1 เดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ อิงก็สอบเก็บภายใน 4-5 เดือนนะคะ SAT อิงก็เตรียมมาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็มายื่นคณะ BAS รอบ admission ค่ะ
จำได้ไหมว่า BAS ต้องใช้คะแนนหรือ requirement อะไรบ้างในการยื่นเข้า
BAS มี requirement คือคะแนน SAT IELTS
คิดว่าทักษะอะไรที่แบบจำเป็นมากๆสำหรับการสอบเข้า BAS
อิงคิดว่าน่าจะเป็นการแบบที่เราไม่ช็อตไมค์อะค่ะ คือเราต้องตอบไปเรื่อยๆอะค่ะ ต่อให้ผิดหรือถูก เพราะว่ายังไงอาจารย์เขาก็ฟังอยู่แล้วค่ะ
เตรียมตัวหนักไหมฝึกฝนยังไง
ก็ดูว่าคณะเขาต้องการคนแบบไหนอะค่ะ เราก็ไปอ่านจากข้อมูลในเว็บคณะ แล้วก็เตรียมคำถามสำหรับจะไปสัมภาษณ์อะค่ะ
ช่วยเล่าขั้นตอนวันที่เราไปสัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงบ้าง
วันที่ไปสัมภาษณ์นะคะอาจารย์จะให้สอบข้อเขียนก่อนค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นสอบสัมภาษณ์ค่ะ
ข้อเขียนจำได้ไหมคะว่าแบบคำถามประมาณไหน
จำได้ค่ะว่า AI มีผลเสียหรือผลดียังไง แล้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง แบบในการที่แบบว่าบางคนที่ใช้ AI แล้วเขาแบบ copy มาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราตอบอะไรไป
พยายามตอบให้มันเป็นกลางอะค่ะ ใช้ critical thinking อะค่ะ เราก็ปิดจบด้วยว่ามอธรรมศาสตร์จะสามารถอย่างนี้แก้ปัญหาอย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตอนสัมภาษณ์มีคนสัมภาษณ์เรากี่คน
มีอาจารย์สัมภาษณ์คนเดียวค่ะ
อ๋อ เราได้คำถามอะไรมาบ้าง
เอาจริงๆอิงได้คำถามที่มันค่อนข้าง general มากๆเลยนะคะจริงๆเตรียมมาเยอะแต่ว่าได้คำถามแบบแทบจะทั่วไปเลยค่ะ อาจารย์ก็แค่ให้แนะนำตัวค่ะ แล้วก็ถามว่าชอบอะไรเกี่ยวกับ UK บ้างเงี้ยค่ะ
เราบอกว่าเราเตรียมตัวไปเนอะเราเตรียมคำถามแบบแนวไหนไปบ้างอะ
อิงเตรียมคำถามทั้ง UK แล้วก็ US เลย เพราะว่าด้วยตัวคณะมันเป็น British and American Studies อิงก็เตรียม 2 ประเทศไป แล้วช่วงที่อิงสัมภาษณ์น่าจะมีเรื่องแบบทรัมป์พอดี ส่วนใหญ่จะเตรียมเรื่องของทรัมป์ไปอะค่ะ
วิธีการเตรียมตัวไปสัมภาษณ์ของน้องอิงเตรียมตัวยังไงเอ่ย
เข้าไปเว็บคณะค่ะ แล้วก็ดู ว่าแบบเขาสอนอะไรบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ พยายามหาความเกี่ยวข้องว่าแบบเราชอบอะไรแล้วแบบมันจะสามารถเชื่อมโยงไปกับคณะนั้นได้ยังไงอะค่ะ
จำเป็นต้องอ่านข่าวสารบ้านเมืองไหมคะสำหรับการไปสอบสัมภาษณ์
จำเป็นมากๆค่ะ เพราะว่าอิงอาจจะโชคดี เพราะว่าเจออาจารย์ที่ใจดี แต่เพื่อนของอิงอิงได้ยินมาว่าเขาเจอเป็นคำถามที่แบบว่ายากมากๆ แต่จริงๆมันก็ถ้าเราอ่านมามันก็ตอบได้อะค่ะ เพื่อนเจอเป็นเรื่องของทรัมป์อะค่ะว่าแบบเขาทำอะไร แล้วก็เป็นแบบพวกเหตุการณ์ในช่วงนั้นๆที่เรากำลังสัมภาษณ์อยู่ ดังนั้นอิงคิดว่าการเตรียมข่าวมันจำเป็นมากๆค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงน้องๆไหมคะที่แบบอยากเข้าคณะนี้
ก็อ่านข่าวสารเยอะๆค่ะ แล้วก็ทำ research เกี่ยวกับข้อมูลคณะอะไรแบบนี้ แล้วก็แนะนำตัวดีๆด้วยค่ะ
ตอนนั้นที่เราตัดสินใจมาติว SAT กับที่ The Advisor อะค่ะเรารู้จักกับ The Advisor ได้ยังไง
เองเห็นใน TikTok ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจดี แล้วก็อยู่สยามด้วย ก็รู้สึกว่าเออน่าเรียนดีค่ะ ก็เลยลองสมัครดู
ตอนแรกที่เรามาติวที่ The Advisor อะค่ะเรามีความคาดหวังอะไรตอนแบบเดินเข้ามาในสถาบันบ้างไหม
อิงแค่คิดว่าอยากจะแบบพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น แล้วเราก็จะได้เพิ่มคะแนนตัวเองด้วยค่ะ
แล้วตอนมาเรียนจริงๆรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกสนุกนะคะ พี่เชสอนสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วแบบเรารู้สึกว่าเราไม่ง่วงตอนเรียนนะคะ ปกติอิงจะเป็นคนที่ง่วงง่ายมากๆ เราเรียนไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่เบื่อเลยค่ะ แล้วสอนเข้าใจง่ายมากๆค่ะ
ประทับใจอะไรในตัว The Advisor แล้วก็ตัวครูเชเอง
ก็รู้สึกว่า The Advisor เป็นระบบที่ดีอะค่ะ รู้สึกว่าเรามีคำถามอะไรเราก็สามารถทักไปใน LINE ได้เลยอะค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนเป็น private course
เพราะว่าถ้าอิงเรียนเป็นคอร์สกลุ่มอิงรู้สึกว่าอิงจะไม่กล้าถามแน่ๆเลยค่ะ ว่าแบบเราอายค่ะ เราเขินๆหน่อย
ตอนนั้นเรียนเรารู้สึกแบบยังไงบ้างมีอะไรที่ครูเชเขาสอนแล้วมันทำให้ข้อสอบมันง่ายขึ้นไหม
ก่อนที่อิงจะมาเรียนที่ The Advisor อิงรู้สึกว่าอิงยังจับจุดใน verbal ไม่ค่อยได้อะค่ะ พวก reading หรือว่าจะเป็นแบบพวก grammar อิงรู้สึกว่าอิงยังทำไม่ได้ แล้วอิงอ่านโจทย์หมดเลย แล้วยิ่งอ่านโจทย์ยิ่งงงกว่าเดิมอะค่ะ แต่พอมาเรียนที่ The Advisor อิงรู้สึกว่ามีทริคดีๆเยอะอะค่ะ โดยที่เราไม่ต้องอ่านโจทย์หมด
แล้วมี moment ไหนที่แบบเราเรียนไปเรื่อยแล้วเรารู้สึกว่าเออคิดถูกแหละที่ยอมเรียน private
ก็คงเป็นตอนที่แบบว่าคะแนนออกอะค่ะ แล้วแบบคะแนนมันเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออดีแล้วที่แบบเรียน private ถ้าเกิดว่าเรายังฝืนที่จะเรียนกลุ่มบางทีแบบคะแนนเราอาจจะยังติดอยู่บ้างก็ได้
มีแบบคำแนะนำอะไรไหมหรืออยากบอกอะไรกับเพื่อนๆหรือน้องๆที่อาจจะกำลังลังเลว่าเฮ้ยเรียนคอร์สกลุ่มหรือว่าลงเรียน private ดี
ให้ดูว่าตัวเองแบบชอบแบบไหนมากกว่าค่ะ เอาจริงๆก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบแบบกลุ่ม เพราะว่าได้อยู่กับเพื่อนๆ บางคนก็ชอบแบบ private เพราะว่ามันมีความส่วนตัวค่ะ ก็เลือกเอาว่าเราชอบแบบไหนค่ะ
เราเรียนแค่กับครูเชเนาะแตกต่างยังไงกับครูที่อื่นที่เราเรียนมาไหม
ครูเชเป็นคน friendly ค่ะ <laughs> เป็นคน friendly มากค่ะ มีอะไรก็ถามได้อะค่ะ
บรรยากาศตอนเรียนกับครูเชเป็นไงบ้าง
ครูเชเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เป็นคนที่อธิบายได้เคลียร์ทุกประเด็นค่ะทำให้อิงรู้สึกว่าเรากล้าถามมากขึ้น ถึงแม้ว่าแบบอิงจะมีคำถามเยอะมากๆ แต่ว่าพี่เชก็ใจเย็นตลอดค่ะ
น้องอิงรีวิว SAT ให้หน่อยว่าก่อนเรียนกับหลังเรียนมันแบบแตกต่างกันยังไง
ก่อนเรียนคือแบบยากมากเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีพื้นฐานเกี่ยวกับพวก grammar อะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่พอเรียนก็รู้สึกว่าแบบง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ จากที่เราแบบติดๆขัดๆบ่อยๆอะค่ะ
ทีนี้อยากรู้ว่าเรารู้จักกับ GED ได้ยังไง
อิงรู้จักกับ GED เพราะว่าคนรู้จักไปสอบอะค่ะ ตั้งแต่ประมาณม.1 อะค่ะ แล้วเราก็คิดว่าน่าสนใจดี เป็น plan B สำหรับเราได้ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อในสายแบบหลักสูตรปกติอะค่ะ ก็คงจะมาสอบ GED อะค่ะ
อะไรเป็นแบบจุดเปลี่ยน clicking point ของเราเลยที่ทำให้ตัดสินใจเลือก GED เนี่ยแหละ
รู้สึกว่าตอนเรียนม.4 มันแบบมันไม่ค่อยคลิกกับเราเท่าไหร่อะค่ะ เรียนแล้วแบบเหนื่อยเราไม่รู้ว่าเราจะเรียนไปทำไม เอาจริงก็เริ่มรู้แล้วแหละว่าเราน่าจะไปในทางสายวิทย์คณิตไม่ค่อยจะรอดอะค่ะ ก็เลยออกมาสอบ GED ดีกว่าค่ะ
ตอนที่เรารู้ตัวแล้วว่าแบบไม่อยากไปต่อกับม.ปลายเราคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
ตอนนั้นอิงสอบผ่านไปแล้ว1วิชาค่ะ ก่อนที่จะลาออกเลยไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากจะลาออกเพื่อที่จะมาสอบ3วิชาที่เหลือ เพราะเราคิดว่าเราเรียนไปด้วยแล้วก็เตรียม GED ไปด้วย มันอาจจะหนักไปสำหรับเรา เพราะยังไงถ้าเกิดว่าเราสอบ GED ผ่าน เราก็คงทิ้งม.ปลายไปแน่ๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าลาออกดีกว่าค่ะ
ตอนที่จะลาออกอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่เขามีความกังวลอะไรไหม
ก็กังวลว่าจะสอบไม่ผ่านนะคะ แต่ว่าอิงก็ต้องสร้างความมั่นใจให้กับเขาว่าอิงจะสามารถทำได้อะค่ะ
ตอนนั้นสร้างความมั่นใจให้คุณพ่อคุณแม่ยังไง
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าแบบสอบผ่านแล้ว1วิชาค่ะ ก็เลยแบบว่าจากตอนแรกมันดูไม่ค่อยมีอะไรอะค่ะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นการสอบสมัยใหม่ ผู้ใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยเชื่อว่ามันสามารถแบบเทียบเข้ามหาลัยได้จริงๆอะไรแบบนี้ มันเป็นการเรียนนอกระบบนั่นแหละค่ะ มันก็เลยดูแบบไม่ค่อยเหมือนม.ปลายที่แบบว่าเราเรียนแล้วเราแบบจบแล้วได้วุฒิแน่ๆอะค่ะ
เรารู้ตัวแหละตอนนั้นว่าเราไม่ไหวกับวิทย์คณิตแล้วก็ไม่ชอบการเรียนในระบบม.ปลาย
อา
พอเราออกมาสอบ GED อะค่ะ GED ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นไหม
ทำให้รู้จักตัวเองมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเรามีเวลาว่าง นอกจากที่เราจะเรียนเพื่อเตรียมตัวสอบ GED เนี่ย เราก็ดูว่าแบบแต่ละคณะที่เขารับ GED เนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วเราชอบคณะพวกนี้ไหม ถ้าไม่ชอบเราก็ค่อยๆตัด choice ไปอะค่ะ แล้วถ้าเราเหลือ choice เราก็เลือกคณะนั้น แล้วก็ค่อยอ่าน requirement คณะนั้นน่ะค่ะ
เราคิดยังไงกับการที่คนหลายๆคนชอบพูดว่าการสอบ GED อะคือการหนีม.ปลาย
อืม มันก็อาจจะจริงแต่ว่าเราไม่ได้หนีแล้วเราแบบทิ้งการเรียนไปหมดเลยคือเรายังมี plan ที่แบบว่าเราจะสอบเทียบแล้วเราจะเข้ามหาลัยต่อค่ะคือเรายังต้องเรียนต่อค่ะ
เริ่มเตรียมตัว GED ยังไงบ้างคะ
ก็เก็บเนื้อหาไปเรื่อยๆอะค่ะ มีอ่านหนังสือบ้าง มีติวบ้าง แล้วก็อิงเริ่มสอบจาก Math Science Social แล้วก็ RA ค่ะ
ใช่ คือ math เป็นวิชาแรกที่สอบผ่านใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นวิชาแรก
แสดงว่าก็เก่ง math นะสิ
มันก็พอได้อะค่ะ เพราะว่าเขาให้ใช้เครื่องคิดเลขได้ แล้วก็อีกอย่างถ้าเทียบกับของไทยก็คือเนื้อหามต้นเลยอะค่ะ
ตอนนั้นมีการวางแผนหรือยังคะว่าเราอยากใช้ GED ยื่นมหาลัยไหน
ที่เล็งๆไว้ก็มีเป็นธรรมศาสตร์อะค่ะ แล้วก็จุฬาบ้างค่ะ
มี plan จะทำกิจกรรมอะไรของมหาลัยไหม
น่าจะเป็น TU มันนะคะที่เป็นแบบว่าองค์กร
อืม
UN นะคะก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจดีค่ะ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องฝึกงานอิงรู้สึกว่าอิงอยากฝึกงานเกี่ยวกับพวกงานสถานทูตอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าเราชอบทางด้านนี้แล้วเราอยากเป็นนักการทูตค่ะ
ความอยากเป็นนักการทูตนี่เริ่มมีมาตอนไหน
อืม เออจริงๆก็ตอนที่แบบว่าไปทำพวกวีซ่ากับคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นแล้วมันรู้สึกคลิกกับเราแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อ <laughs> มีอะไรอยากบอกน้องๆไหมที่อาจจะสนใจด้านนี้เหมือนกันแล้วก็แบบอยากเข้า BAS TU
อิงคิดว่าเราชอบด้านนี้จริงๆไหม เพราะว่าถ้าเราอยากเป็นนักการทูตมันอาจจะมีสายที่มันตรงกว่า BAS เช่นแบบ BAR หรือว่า PGS อะค่ะ
อืม
ให้เลือกดีๆแล้วกันนะคะ
แล้วถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ใช่แบบนักการทูตหรือระหว่างประเทศอะค่ะเราคิดว่าเราอยากทำอะไร
อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับพวก media ค่ะเพราะว่าของ
อืม
BAS จะมีสาขาย่อยไปอีกก็คือ Media and Communication ค่ะ รู้สึกว่าเออดูน่าสนุกดีได้แบบทำงานตามกองถ่ายอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อยากฝากอะไรถึงน้องๆที่เตรียมตัวสอบ SAT อยู่แล้วรู้สึกแบบอุ้ยมันยากมากๆเลย
อาค่ะก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้คะแนนทุกคนเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เข้าตามคณะที่หวังค่ะ
ถ้าต้องให้หนึ่งประโยคกับ The Advisor อยากจะพูดว่าอะไร
สุดมากๆเลยค่ะ เรียนแล้วคะแนนเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ